สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Freeman GTA อิสระชนคนโตรอนโต ไม่ได้สนับสนุนคัดค้านการย้ายมาแคนาดานะครับ แต่ถ้าคุณคิดอยากจะมา คุณจำเป็นจะต้องรู้ในข้อมูลที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ของคุณเองและครอบครัวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงสิบหกนาทีถ้าเป็นเมืองไทยก็ตีสามสิบหกนาที ตอนนี้ห่างกัน สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับ อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ลบสององศา วันนี้เป็นวันที่หิมะตกเป็นวันแรกของฤดูของมันนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นความคิดเห็นของคนโตรอนโต กับ การย้ายถิ่นฐานของผู้อพยพนะครับ ข่าวดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนโตรอนโตเนี่ยโดยรวมนะครับ เขายินดีต้อนรับผู้ย้ายถิ่นฐานนะครับ แต่ว่า ในข่าวดีก็มีความย้อนแย้งนะครับ <coughs> ความย้อนแย้งเนี่ย ก็คือความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของผู้อพยพนะครับ ในความกังวลเนี่ยประเด็นหลักๆ คือปัญหาที่อยู่อาศัยนะครับ ปัญหาที่อยู่อาศัย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแออัดของห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การว่างงานของคนหนุ่มสาว ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยที่มีทัศนคติให้เข้มงวดกับการย้ายถิ่นฐานหรือผู้ย้ายถิ่นฐานนะครับ โดยที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สนับสนุนให้คงระดับนี้ไว้ระดับที่ลดจำนวน immigrant ลงมานะฮะเพราะเมื่อก่อนเนี่ย สองสาม ปีก่อนรับปีละ ห้าแสน แต่ปีหลังๆมาน่าจะสัก สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ยังเห็นด้วยคน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นด้วยกับการลดจำนวนนี้ แล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้ระงับการย้ายถิ่นฐานชั่วคราวไปเลย แล้วก็ความเชื่อมั่นของประชาชนของชาวโตรอนโต กับรัฐบาลทั้งสามระดับคือรัฐบาลท้องถิ่นรัฐบาลของจังหวัด แล้วก็รัฐบาลกลางนะฮะ มีความเชื่อมั่นลดลงนะครับ จะเห็นว่า กลุ่มคนที่ต้องการ ไม่ต้องการให้เพิ่มขึ้นเนี่ยมีมีจำนวนอันดับแรกนะครับ ให้คงระดับไว้เนี่ยคือไม่ได้ให้เพิ่มขึ้นแต่ให้คงระดับนี้ไว้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องการให้ตัดหายไปด้วยให้คงระดับไว้เนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนพวกที่แรงขึ้นมาอีกนิดนึงระงับการย้ายถิ่นฐานชั่วคราวเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ ไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มจำนวนของ immigrant เนี่ยรวมๆกัน ห้าสิบเก้าบวกสามสิบ ก็เป็น แปดสิบเก้า ก็ อีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีกลมๆซะ สิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นที่บอกว่าให้ผ่อนคลาย ข้อจำกัดกัดของการรับ immigrant นะครับทีนี้เนี่ย คนประเภทไหนที่คนโตรอนโตต้องการนะฮะแน่นอนแหละฮะคนที่มาแล้วก็เอาเงินมา <laughs> ก็ต้องเป็นคนที่คนต้องการถูกไหมฮะ การย้ายถิ่นฐานเนี่ยมันมี หลายแบบนะครับส่วนใหญ่ก็หลักๆคือก็ เป็น skill worker สมัยผมนะสมัยนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างเห็นมีอะไรแปลกๆขึ้นมาเยอะ ก็คือคนมีทักษะ คนมีทักษะแล้วก็มาเข้ามาเพื่อมาทำงานนะฮะ โดยที่มีความรู้ความสามารถระดับหนึ่งนะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งที่คนเขาต้องการ คือนักธุรกิจที่มาลงทุนในแคนาดา ทั้งสองแบบเนี่ยคือคนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาให้การยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็กลุ่มรองลงมาคือนักศึกษาต่างชาติ นักศึกษาต่างชาติ ถือว่าเป็น temporary resident นะฮะ เพราะว่ามาอยู่ชั่วคราว แต่ว่าเอาเงินมามาร่ำมาเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นแคนาดาก็เลยยินดีต้อนรับคนเหล่านี้นะฮะ ที่เอาเงินมาให้แคนาดา ทำไมแคนาดาถึงต้องการ ผู้ย้ายถิ่นฐานหรือผู้อพยพเนี่ยพูดกันง่ายๆนะเอาผู้อพยพแล้วกัน เพราะว่าต้องการมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของแคนาดาเองนะครับก็แล้วก็ปัญหาของประชากรสูงวัยคือ เอ่อ ในโลกประเทศที่ร่ำรวยแล้วเนี่ยนะครับหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ หรือแม้แต่พวกยุโรปแม้แต่อเมริกาแคนาดาตอนนี้ ปัญหา หนึ่งที่สำคัญคือ คนอายุยืนขึ้นนะครับแล้วก็คนเกิดน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> อัตราส่วนของ การที่ ผู้สูงอายุที่เกษียณไปแล้วนะฮะเขาก็จะมีสวัสดิการถูกไหมครับเมื่อก่อนเนี่ย ก็มีเขาเทียบเปรียบเทียบอัตรานะครับเป็นเจ็ดต่อหนึ่งก็คือ คนในวัยทำงานเนี่ยเจ็ดคนนะครับทำงานแล้วก็ เงินส่วนหนึ่งก็จะส่งไปเลี้ยงผู้เกษียณนะครับก็คือเจ็ดต่อหนึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราส่วนที่เหมาะสม ระดับหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ ลดลงมาเหลือสี่คนนะนั่นหมายถึงว่า คนสี่คนต้องทำงานให้ได้เงิน เพื่อ ไปเลี้ยง คนเฒ่าคนแก่ในสังคม เท่ากับเจ็ดคนเมื่อก่อน นะก็พูดงานก็หนักขึ้นนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย แคนาดาก็เลยต้องมีนโยบายรับคนเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาหลักๆคืออย่างที่เคยบอกไว้ในหลายคลิปแล้ว รับมาเยอะเกินไปนะครับรับมาเยอะเกินไปแล้วคนเหล่านั้นเนี่ย มาเป็นปัญหาของสังคมแคนาดา ถ้ารับมาไม่เยอะปัญหามันก็ไม่เยอะนะมันก็มาอัตราตามตามปัญหาก็มาตามจำนวน immigrant ทีนี้เนี่ย บางประเทศในแถว เอเชียใต้นะคนพวกนี้เขามีวิถีชีวิตที่ค่อนข้าง สุดขั้วกับคนตะวันตกนะครับ ความคิดความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ต่างกันโดยเฉพาะเรื่อง ความสะอาดนะครับ เขาอาจจะเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ขยะเกลื่อนเมืองซึ่งเป็นเรื่องปกติของเขานะฮะ แล้วเขาเอาความคุ้นชินนั้นน่ะ มาใช้ที่นี่ซึ่งมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่อันนี้แค่แค่เรื่องเดียวนะนี่ที่แค่ผมพูดแค่เรื่องเดียวนะเรื่องความสะอาด <laughs> เรื่องสกปรกแล้วกันเรื่องทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ เอ่อก็เลยทำให้คน คน Canadian โดยเฉพาะคนขาวเขาไม่ชอบ หรือแม้แต่ผมเองซึ่งไม่ใช่ Canadian born นะผมก็ไม่ชอบนะ ไอ้เรื่องทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะฮะ ปัญหาก็ประมาณนี้นะฮะ นโยบายล่าสุดจะแก้ปัญหายังไงก็ปรากฏว่า รัฐบาลแคนาดาตอนนี้นะฮะเขาบอกว่า จะเปิดเผยแผนใหม่เนี่ยภายในไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะ <laughs> ไม่รู้มีแผนอะไร แต่ก็ได้แต่หวังหวังว่ามันจะดีขึ้น แล้วจากการสำรวจเนี่ยนะครับ จากการสำรวจเนี่ยนะครับ คนโตรอนโตมองว่า ปัญหาเนี่ยปัญหามันไม่ได้แก้ด้วยการใช้เงินทุ่มลงไป เพราะว่าที่ผ่านมาก็ทุ่มลงไปเยอะแล้ว สิ่งสำคัญคือเขาอยากจะให้รัฐบาลทั้งสามระดับ ท้องถิ่น รัฐบาล รัฐก็คือจังรัฐบาลจังหวัดนะฮะ แล้วก็รัฐบาลกลางเนี่ยร่วมมือประสานงานให้มันดีกว่านี้นะครับทำงานให้มันจริงจังมากกว่านี้หน่อย อืมครับผมนี่ก็ เป็นเรื่องที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ หลักๆเลยก็ ปัญหา immigrant นั่นแหละ ซึ่งเอาเข้ามาเยอะมันก็กระทบไปทุก ทุกวงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขหรือระบบ สาธารณูปโภคนะครับรถฟงรถไฟ อะไรต่อมีอะไร ซึ่งผมก็ไม่อยากบ่นเยอะเนาะเพราะว่า ผมเองก็ immigrant นะครับ แล้วก็ มาเมื่อ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่แล้ว ก็อยู่ทนมาทนมา ซึ่งมันก็ไม่ได้อย่างที่ผมฝันไว้นะแคนาดา แต่ก็ไม่ถึงกับเลวนักนะ ก็ไม่เลว แต่ถ้าคุณอยากจะมาแล้วคุณอยากจะ ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าความสำเร็จของคุณคาดหวังไว้แค่ไหน ก็มาติดตามช่องผมนะครับ ผมไม่มีความสำเร็จให้โชว์ มีแต่ความล้มเหลว แล้วคุณก็อย่าทำตามความล้มเหลวนั้นก็แล้วกันแค่นั้นเอง แล้วก็ผมก็แนะนำช่องทางที่คุณสามารถที่จะ เรียกว่าไงดี ปรับตัวให้เข้ากับ ไม่เรียกว่าปรับตัวสิ ประสบ หางานได้ง่ายๆที่นี่นะฮะมันช่องเป็นแนวทางที่ถูกต้องก็มี สาม อย่างคือ ที่แคนาดาเขา require นะครับ Canadian Experience Canadian Credit แล้วก็ Connections สามอย่าง ถ้าคุณมี สาม อย่างนี้ผมเชื่อว่าคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าคุณยัง แล้วคุณอยากจะมี ได้ สาม อย่างยังไงนั้นนะ คุณก็ไปดูคลิปเก่าๆผมนะครับ ว่าเริ่มต้นอะไรยังไง ที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้เริ่มแบบนี้ ผมก็เสียเวลาลองผิดลองถูกไป สิบ ปีนะฮะ หวังว่าทุกคนคงจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ไม่เสียเวลาแบบผม อ่ะทีนี้เรามาฟังดูคอมเมนต์ดูนะครับว่าในคลิปนี้จะมีคอมเมนต์ยังไงบ้าง ท่านแรกบอกว่า รัฐบาล Liberal ได้ทำลายระบบการย้ายถิ่นฐานของเรา ซึ่งอืมก็จริงๆเขาก็ไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายนะแต่ว่ามันมันเป็นผล ผลกระทบมากกว่าอีกท่านหนึ่งบอกว่าประชาชนไม่ได้ต่อต้านผู้อพยพแต่พวกเขาต่อต้านผู้อพยพที่มาจากประเทศนั้นๆและใช้ประโยชน์จากการต้อนรับของเราก็มีคนมา reply สิบเก้าอันนะฮะแรกบอก no India ก็ อีกคนบอกว่าอย่าลืมพูดถึงผู้อพยพที่ก่ออาชญากรรมที่ทำให้ชาวแคนาดาผู้บริสุทธิ์ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต อืมมันก็มีปัญหาแบบนี้ทุกที่เนาะอีกคนหนึ่งหมายถึงถามว่าหมายถึงปาเลสไตน์หรือเปล่า หมายถึงผู้ที่อพยพมาแล้วเอามามาเอาเปรียบระบบนะฮะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าควรจำกัดจำนวนผู้อพยพต่อปีและต่อประเทศซึ่งอันนี้ก็ตรงกับที่ผมต้องการนะ ระดับการอพยพในปัจจุบันกำลังสร้างและยังคงสร้างปัญหามากมายในแคนาดา มีคนมาสนับสนุนบอกว่าพวกเขาคือปัญหาเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของประเทศแคนาดาในปัจจุบัน อีกท่านหนึ่งบอกว่า พวกเขาควรจะยุติเรื่องนี้โดยสิ้นเชิงจนกว่าประเทศจะสามารถกลับมาดำเนินการเป็นปกติได้อีกครั้ง อีกคนบอกว่าเราเต็มแล้วประเทศนี้เราเต็มแล้ว อีกท่านหนึ่งค่อนข้างรุนแรงนะบอกว่าใช่แล้วจำเป็นต้องมีการเนรเทศจำนวนมากมาย อันนี้อาจจะการเมืองนิดนึงพรรคเสรีนิยมทำให้การย้ายถิ่นฐานเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก เสรีนิยมคือ liberal ของ คุณทรูโดนะฮะแล้วก็ คาร์นีคนปัจจุบัน สามแสนห้าหมื่น คนต่อปีไม่ใช่ระดับที่ลดลงแต่ต้องลดลงให้น้อยกว่า สองหมื่น ต่อปีจนกว่าประเทศนี้จะฟื้นตัว อันนี้ก็พูดแบบไม่ลืมหูลืมตานะว่าแคนาดายังไงก็ต้องพึ่งพาผู้อพยพ ผู้คนหลายล้านคนต้องถูกเนรเทศเริ่มต้นจากผู้ลักลอบขนยาเสพติดและทำลายทรัพย์สิน โอ้อีกท่านหนึ่งพูดตรงๆเลย Too many Indians มีคนอินเดียมากเกินไป แล้วมี reply มา สามสิบ reply อีกคนหนึ่งมาพูดประชดทำนองว่า ดังนั้นคุณจึงมีปัญหากับผู้อพยพชาวอิตาลีโปรตุเกสจีนยูเครนและเกาหลีจำนวนมากใช่ไหม อีกคนหนึ่งก็ ลามไปถึงเพื่อนบ้านเรานะ ฟิลิปปินส์เหมือนกัน มาเอางานของเราไปเยอะแยะเลย อีกท่านบอกผู้อพยพชาวอินเดียเกือบสิบเท่ามากกว่าคนชาติอื่นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั่นคือข้อเท็จจริงซึ่งอันนี้คือข้อเท็จจริงผมก็เห็นด้วยนะรัฐบาลแคนาดาปล่อยปละละเลยมาก โอ้โหอีกคนหนึ่งเขียนได้สะใจมาก แคนาดาใช้ประโยชน์จากผู้อพยพ พูดง่ายๆว่าแคนาดาขายฝันผู้อพยพมามากแล้ว ฝันปลอมๆให้กับพวกเขาโอ้โหถูกต้องเลย ถูกต้องเลย อีกท่านหนึ่งบอกว่าการให้ที่พักฟรีอาหารฟรีและเงินสองร้อยเหรียญต่อผู้อพยพ เป็นเรื่องที่ไร้สาระและน่ารังเกียจมาก อันนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่า สองร้อยเหรียญต่อทุกคนที่ย้ายมาแคนาดานะมันไม่ใช่ มันอาจเฉพาะผู้ลี้ภัยผู้ขออพยพอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ไม่ไม่ได้มีจำนวนเยอะเป็นแสนๆหรอกครับ อีกท่านบอกว่า
This is not
ฉันเห็นจาก
immigration issue.
coast to coast เลยเหมือนเหมือนกับ
Across
จากตะวันออกถึงตะวันตกเลย ก็มี international student ก็คือ
immigration.
หมายถึงนักเรียนอินเดียนะฮะ แล้วก็ foreign temp worker จากฟิลิปปินส์
Found fifty-nine percent believe
ซึ่ง มันมากเกินไปแล้วมันบ้าไปแล้วที่ที่ประเทศนี้ปล่อยให้มีการลุกรานแบบนี้
be maintained prefer
อีกท่านหนึ่งบอกว่า
restrictions.
เอ่อทรูโดใช้เวลา สิบปีที่ทำลาย
Percent should be paused
ระบบ immigration
foreseeable future.
อีกท่านหนึ่งบอกว่าขอบคุณนะจัสติน หมายถึงจัสตินทรูโดนะฮะ เอาละครับก็ประมาณนี้นะฮะที่ความเห็นของชาวแคนาดาส่วนใหญ่ก็มีทั้งคือค่อนข้างจะต่อต้านผู้อพยพนะบางคนก็มาพูดประชดแคนาดานิดนึงว่า แคนาดาขายฝันซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยครับเห็นด้วยนะ แล้วท่านท่านล่ะครับคิดว่าไงใ ห้ความเห็น
Last nine months, new federal policies
ได้ไหมครับว่าท่านมองมองปัญหานี้ยังไง ไม่ว่าท่านจะเป็นคนไทยที่อยู่แคนาดา
government new plan,
หรือในประเทศไหนๆก็ตาม หรือแม้แต่คนไทยในเมืองไทย
but public week.
ก็ลองให้ความเห็นมาครับ อยากจะรู้ความเห็นของท่านๆทุกคนนะครับ
Believe.
อืม ก็เท่านี้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนะฮะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ รอดปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพทุกผู้ทุกคนนะครับผมทุกรูปแบบด้วยสวัสดีครับ